เดี๋ยว เดี๋ยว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 ซื้อนี่สักแกนสองแกนเหรอซื้อไปกินเล่นหัวแต่ได้นะซื้อไปแกนสองแกนแล้วจะถ่ายนะแตง
Yeah.
แตงอย่างนั้น ขายแตงนะผมนี่แตงแตงปลูก แตงสวนไม่รู้แตงอะไร ตอนนั้นตอนนั้นก็มี ขายแตง อ่าแตงกวาคล้ายๆแตงกวาแต่ลูกใหญ่นิดนึง อ่ะตอนนั้นก็มีเดี๋ยวดู อ่าเจอชนเผ่าเขาวางขายนะเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง ขายแตง ครับผมอ่าดูเขาอ่าแตงนี่คล้ายๆอย่างแตงกวาก็ไม่ใช่นะแตงแตงอาจจะลูก อ้นๆป้อมๆเหมือนแตงสวนเขาเนาะ
เหมือน
เหมือนเนาะอ่า ซื้อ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 แกนสองแกนเหรอสองสามแกนเหรอ อาจจะไปกินเล่นๆนี่ อ่ะ
ขายซื้อหน่อย ต้องหาพัน
โลหะพัน หวยกิโลมีหลายแกนหลายแกน เอาสองสามแกนมาแล้วอันหนุ่มๆ กิโลละห้าพันกีบนะฮะ
กิโลหนึ่งอ่ะ
ไหน
โลหนึ่งอ่ะ
เอากิโลละ
กิโลหนึ่งอ่ะ
เอาหนุ่มๆอีกนึงเดี๋ยวไปปัดกินเล่นๆไป ครับผมแตงช่วยซื้อแบบชนเผ่า
แน่นอน
เป็นห้องแตงยังแตงยังแตงจริงแตง
ยังไง
แตงไห้
ยังให้ยังให้
ฮะแตงไห้อันนี้ปลูกไห้เนาะ
ยังให้อันใหญ่ๆใหญ่ๆนี่แน่ยังให้
แตงไห้อ่ะปุ่นแตงไห้แตงจริงแตงซาฮะ
เออยังให้อันใหญ่ๆเลย เออ อันเป็นอันซาเอาไม่ใช่มาซากี่นั่นจังใหญ่ๆน่ะ
อันนี้แต่งลายกับใจแล้วยังมันจะเกณฑ์ใจวะแต่งมันเฮาอยู่วะ
ยังให้เป็นใส่ไม่ให้อ่ะ
แต่งให้ฮะ
เออใส่ไม่ให้
อ๋อ อ๋อปลูกในไห้เนาะ
ไม่ให้
ครับผมนะซื้อเขาลองซื้อเขานะไหนๆก็ไหนๆนะแอลกาดต้องซื้อเขานิดหน่อยแล้วไปกินได้เล่นนะไปอ่าแล้วก็ไปแจกเขาด้วย กิโลละห้าพันกีบ อ่ากิโลละห้าพันห้าพันกีบนะผม ตลาดเมืองสิงห์จะดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง อ่าดูบรรยากาศอีกครั้งอ่ามาขวายหน่อยตลาดเขาก็จะวายละ อ่าดูบรรยากาศรอบๆ
เอาเอาลูกนั่นเหรอ
อ่ะรถเดียวปะละรถเดียวปะละเดี๋ยวเขาซื้อไปกินเล่นๆเลยครับผมซื้อแตงกินเล่นๆนะ ทีมงานมาด้วยกัน อ่าตอนนี้ไปตลาดในร่มเมื่อเช้าพาไปเดินแล้วครับผมตอนนี้ด้านนอกก็ขายข้าวสาลีข้าวนั่น เดี๋ยวดูต่อนะครับผม
อ๋อเนี่ย
อ่าที่นี่ต้องใช้อ่าใช้ทางเงินลาวนะเห็นเงินลาวเงินไทยก็ใช้ได้อยู่
นะ อยู่
ปลูกปลูกกับคนเดียววะปลูกกับคนเดียววะซื้อปันมา ปลูกคนเดียววะอ๋อ ครับผม อ่า ครับผมขอบคุณครับผมจะดูต่อนะฮะ